สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อความสำเร็จอย่างดี ก่อนอื่นนะครับ อยากจะแบ่งเป็นสอง part เลยนะ part แรกเราคุยกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยว part หลังเป็นพระคัมภีร์ เรามาดูพระคัมภีร์กันนะครับ วันนี้นะครับ ความรู้สึกพออ่านคอมเมนต์แล้ว ต้องเปิดคอมเมนต์เลยนะ พอเปิดคอมเมนต์นะครับ ตึ๊บมานะ แต่ละคนนะครับความรู้สึกคืออะไรรู้ไหมโอ้โห นี่เลยครับ แบบน้ำตาจะไหลเลยอะ่ะ เพราะว่าอะไรครับ มาถึงนะ คุณแอนตี้โมยนะครับ ก็สรรเสริญพระเจ้านะ คุณสันนิรักษ์ก็บอกทุกวันคือวันพ่อ โอ้โห ให้มีทุกวันเลยนะ วันพ่อนี่พ่อทำงานหนักนะครับ พระเจ้าจัดเตรียมนะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตอาจารย์ที่หนุนใจ โอ้โห อ่านแล้วซึ้งครับ แล้วก็คุณฮันนี่นะครับ พระเจ้าประทานความเข้มแข็งให้อาจารย์เสมอนะครับ แล้วก็คุณเก๋ส่งหัวใจมาอีกแล้ว ปิ๊งปิ๊งนะครับ เข้มแข็งเพื่อผู้อื่นทำได้นะครับ คุณกมลทิพย์ เข้มแข็งเพื่อตัวเองทำไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไร งั้นเราเข้มแข็งเพื่อคนอื่นกันนะครับ แล้วก็มีใครอีก อ่า มีเจเอมวิภานะครับ บอกว่า you are with us always นะครับ พระเจ้าอยู่กับเราเสมอนะ แล้วก็ยกพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ คุณสุขุนะครับ บอกฟังตั้งหลายรอบรู้สึกว่าโอ้อาจารย์รันทดนะครับ แหม่นะ แต่ว่าวันนี้ครับ พูดถึงคุณสุขุแล้วเขาบอกว่าวันนี้วันเกิดลูกเขา วันเกิดน้องเอเชียนะครับ ดังนั้นเราก็สุขสันต์วันเกิดนะ แล้วพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะใครมีวันเกิดส่งมาบอกนะ เราจะได้เป็นไงครับ ชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์วันนี้ที่จะสอนเราในเรื่องความสำเร็จเป็นอย่างดี เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ความสำเร็จอย่างดี พระคัมภีร์บอกว่าไงล่ะ ก็บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดครับ บางทีเมื่อวานนี้คุณเข้มแข็งใช่ไหมนะครับ คุณกล้าหาญนะ วันนี้นะครับ ต้องใส่ยิ่งเข้าไปครับ หมายความว่าพระเจ้าต้องการให้คุณเพิ่ม ที่มีอยู่มันคือเข้มแข็งกล้าหาญอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเพิ่มเข้าไปอีก ยิ่งยิ่งขึ้นเถิดครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ ผมยังหาพระคัมภีร์ไม่เจอไม่ใช่อะไร เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไปครับ ย้ำครับ ความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่คุณไป ทำไมครับ อย่าหันเห ไปทางขวาหรือทางซ้าย มุ่งตรงไปตามพระวจนะพระเจ้าครับ เพื่อคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่คุณจะไป นั้นวันนี้ครับไม่ว่าคุณจะต้องทำอะไรก็ตามครับ คุณรู้ว่าพระเจ้าวางคุณไว้ตรงนั้นครับ อย่าหันไปซ้ายไปขวามุ่งตรงไปครับ ไปตามทิศที่พระเจ้านำคุณไปครับ เข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ผมอยากจะให้เราดูอีกตอนหนึ่งนะครับ คือสิ่งที่โมเสสสั่งไว้นะครับ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อหกนะครับ โมเสสบอกโยชูวาอย่างนี้ครับว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามพวกศัตรูนั่นเลยครับ เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเลยครับ ดังนั้นวันนี้อยู่กับพระเจ้าไปกับพระเจ้าไปในที่ที่พระเจ้านำเป็นไงครับ ไม่ต้องกลัวล้มเหลวครับ ไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะทอดทิ้งครับ มีแต่ต้องกลัวว่าตัวเราเองนั่นแหละจะไม่ยอมไป เราจะทอดทิ้งพระเจ้า เราจะล้มเอง ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ครับ ตามพระวจนะพระเจ้าเลยครับว่า อย่าหันเหไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ เพื่อความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งจะเกิดขึ้นกับคุณครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระวจนะพระเจ้าเกิดผลเป็นจริง และคุณได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกทางที่คุณจะไปวันนี้ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความสำเร็จอย่างดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงนำเรา และวันนี้เรายืนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่พระเจ้านำเรามา ขอพระเจ้าเปิดทางให้เรามุ่งตรงไปอย่างทิศทางที่พระเจ้าเตรียมไว้ เพื่อเราจะเห็นความสำเร็จอย่างดีในชีวิตของเราทุกๆคน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่าน สุขสันต์วันเกิดทุกคนที่เกิดวันนี้นะครับ แล้วใครเกิดวันพรุ่งนี้ก็บอกมาด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ